บทที่ 25 แท็กดูรูปนี้สิ แท็กกับน้ำตาลน่ารักมากเลย โอ๊ย สวีทหวานจนอยากจะให้เป็นแฟนกันจริงๆ ธีรนันท์ปลายตามามองคนรักหน้าบึ้งบึ้งเมื่อเธอพูดไม่เข้าหูเขาอีกแล้ว นี่นั่งมองรูปจากเพจคนรักแท็กธีรนันท์มาเป็นชั่วโมงแล้ว ยังไม่มีวี่แววว่าที่จะหยุดดู ทั้งที่ตัวจริงเสียงจริงก็นั่งอยู่ข้างๆตรงนี้ แต่ไม่สนใจกลับไปสนใจภาพในงาน Meet and Greet ที่ทางทีมงานเอามาลงไว้เป็นร้อยๆรูป ตวงเอาอีกแล้วนะ อะไรเนี่ยเชียร์แต่ให้แฟนไปคบกับคนอื่น แท็กไม่ชอบเลย ตวงพรวาง iPad ลงแล้วเอนตัวมากอดเขา เมื่อเห็นคนรักทำหน้าไม่พอใจ โอ้อย่างอนเลยนะ ก็เมื่อกี้ตวงสวมวิญญาณเมียมโนอยู่ไง มามะ เดี๋ยวตวงจะสวมวิญญาณแฟนตัวจริงของแท็กด้วย อย่างอนเลย ตวงพรจูบแก้มของเขาเบาๆ ยังไม่หายงอนขอสองข้างเลย ตวงพรย้ายไปจูบอีกข้างให้ครบสองข้างตามที่เขาร้องขอ ดูแลเด็กชายธีรนันท์เวลางอแงไม่ยากเลย แค่ต้องอ้อนเยอะๆแค่นั้นเอง เขาแพ้ทางเธอเวลาที่เธออ้อนเขา ขออะไรก็ให้โกรธแค่ไหนก็ยอม ล่าสุดเธอตามเขาไปงานแห่งหนึ่งที่เขาไปออกงานพร้อมตมิสา เธอไปโผล่ที่งานนั้นพร้อมราชานนท์ไปกันสองคนที่ไม่ได้บอกเขาก่อน ธีรนันท์โกรธมาก เขาเห็นว่าแฟนไปกับผู้ชายคนอื่น2 ต่อ 2 เป็นใครจะไม่โกรธ แม้ว่าจะเป็นการไปให้เพื่อกำลังใจเขากับตามิสาก็ตามเถอะ แต่ราชานนท์เคยเดทกับเธอมาก่อน เขาก็อดคิดมากไม่ได้ เขาบอกเธอว่าเผื่อราชานนท์มีปัญหากับตามิสาขึ้นมา เดี๋ยวราชานนท์จะมายุ่งกับเธอ เขาเลยไม่ชอบใจ ตวงพรต้องง้อเขาตั้งนาน ไปดูดาวที่ระเบียงจนดึกดื่น กว่าจะหายงอน เป็นการดูดาวที่ปวดเอวและเมื่อยเข่าสุดๆ หายยังคะ ธีรนันท์พยักหน้าว่าพอใจ ตวง อาทิตย์หน้าจูราสสิกเวิลด์ภาคใหม่เข้า เราไปดูกันไหม ตวงพรหันมามองหน้าเขาจะไปดูหนังเนี่ยนะ ไปดูยังไง ในเมื่อโลกของเขาและเธอตอนนี้ไปได้แค่ไม่กี่ที่ ถ้าจะไปในฐานะแฟน โรงหนังนะแท็กจะไปได้ยังไง ก็ไปแบบซุปตานี่แหละที่รัก แล้วประสบการณ์การดูหนังแบบซุปตาก็เริ่มขึ้น การดูหนังครั้งแรกของเธอและธีรนันท์คือโรงหนังย่านชานเมือง ในรอบที่ดึกที่สุด ที่รักลงไปก่อนนะ นี่ตั๋วครับ เดี๋ยวพอหนังฉายแท็กจะรีบตามเข้าไป ธีรนันท์ยื่นตั๋วชมภาพยนตร์ให้กับเธอ เขาจองตั๋วออนไลน์ในที่นั่งฮันนีมูนซีทแถวบนทั้งแถว มาดูกันสองคนจองทั้งแถว แท็กสวมแว่นแบบนี้โอเคไหม จะรู้ไหมว่านี่ใคร ธีรนันท์หยิบแว่นกันแดดมาสวม สวมแว่นกันแดดไปดูหนังรอบ4 ทุ่มเนี่ยนะ พิรุธที่สุด แท็กถ้าจะสวมแว่นแบบนี้คนคงหันมามองหมดมันประหลาด ธีรนันท์หยิบแว่นแฟชั่นอันใหม่มาสวมแทน แบบนี้พอได้ ใส่แว่นแบบนี้น่ารัก ตวงพรพยักหน้า มีหมวกไหม สวมหมวกด้วย ธีรนันท์หยิบหมวกแก๊ปมาสวม พอเขาเริ่มปิดไฟหนังใกล้จะฉาย ตวงไลน์มานะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ตวงพรลงจากรถไปประมาณ10นาทีแล้ว ธีรนันท์ในชุดเสื้อยืดกางเกงยีนสวมหมวกแก๊ปและใส่แว่นแฟชั่นเดินตามเธอลงไป แม้คนจะไม่ได้มองว่าเขาคือแท็กธีรนันท์เพราะเห็นหน้าไม่ชัด แต่ดูยังไงออร่าความหล่อก็กระแทกสายตาผู้คนอยู่ดี คนมองเพราะเขาดูดีเกินไป เธอกับเขาถือตั๋วกันคนละใบ ตวงพรเดินเข้าโรงหนังไปก่อน กินป๊อปคอร์นหมดไปเกือบครึ่งถัง หนังฉายตัวอย่างจนจบ แท็กธีรนันท์ถึงเดินมานั่งข้างเธอ ที่รัก รอแท็กนานไหม เธอส่ายหน้าไม่นานเลย เพราะเธอดูตัวอย่างหนังเพลิน ไม่ได้รู้สึกว่ารอเลยสักนิด มีคนสงสัยไหม ไม่รู้สิ แต่ก็มีคนมองนะ มองเพราะเขาหล่อนี่แหละ เขาแย่งถังป๊อปคอร์นจากเธอไปถือ และส่งมันเข้าปากให้เธอเป็นระยะตลอดระยะเวลาของการดูหนัง ไม่มีใครสนใจเขาและเธอ ที่นั่งด้านข้างไม่มีเพราะจองไว้หมดทุกที่นั่ง ที่นั่งด้านหน้าก็ไม่มีใครสนใจหันมามองด้านหลัง ต่างคนต่างหันหน้าเข้าจอ แต่ถึงจะมองมาก็ไม่รู้ว่าใครอยู่ดี เพราะมันมืด หนังโคตรสนุกเลย ตวงวันหลังเรามาดูหนังกันอีกนะ ยังมีเรื่องที่แท็กอยากดูอีกตั้งหลายเรื่อง เดี๋ยวพอหนังใกล้จบแท็กจะออกไปก่อนนะ ได้ค่ะ ตวงเข้าห้องน้ำแล้วจะรีบตามไป ก่อนหนังจะจบธีรนันท์รีบเดินออกไปและรอเธอที่รถ เธอก็เดินเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวเรียบร้อย ค่อยเดินตามไปหาเขาที่รถ พอมีเรื่องแรกก็มีเรื่องต่อไป ทำแบบนี้บ่อยๆ จนหลังๆเธอกับเขา สามารถไปดูหนังรอบดึกกันได้บ่อยๆ โดยไม่มีปัญหา เธอไปแนะนำวิธีการนี้กับตามิสา รายนั้นก็ลองเอาไปทำบ้าง แต่เดาว่าถ้าจะไม่ค่อยถูกใจราชานนท์เท่าไหร่ พอเห็นมาดูแค่เรื่องเดียวก็ไม่มาอีก คบกับธีรนันท์มา7เดือน ชีวิตของเธอกับเขาปกติสุขดี ไม่ค่อยทะเลาะกัน มีงอนกันบ้างแต่แค่แป๊บเดียวก็หาย เพราะเธอไม่ค่อยชอบงอน ไม่เรื่องมาก ไม่งี่เง่า ส่วนธีรนันท์ก็มีน้อยใจบ้าง แต่เธอก็ง้อไม่นานเขาก็หาย เลยไม่เคยทะเลาะกันหนักๆเลย ตอนนี้ถือว่าชีวิตลงตัวมากๆ ตวง สัญญาพรีเซนเตอร์ตัวสุดท้ายที่โฆษณาร่วมกับน้ำตาลกำลังจะหมดแล้วนะ แท็กคุยกับพี่นกเล็กแล้วว่าหลังจากนี้จะไม่รับงานที่ติดสัญญาคู่กับน้ำตาลอีก หลังจากนั้นคงจะค่อยๆเปิดตัวว่าแท็กคบกับตวงอยู่ ตวงพร้อมไหมที่จะให้คนมาจับจ้องชีวิตของตวง จริงๆเขาค่อนข้างลำบากใจที่ไม่ได้บอกใครว่าคบกับตวงพร ต้องไปไหนมาไหนแบบหลบๆซ่อนๆเหมือนไม่ให้เกียรติเธอ แต่พอจะเปิดตัวก็กลัวว่าเธอจะรับไม่ได้กับการต้องถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา ที่ผ่านมานอกจากครอบครัวและเพื่อนสนิท รวมถึงผู้จัดการก็แทบจะไม่มีใครรู้เลย ว่าเขากับตวงพรคบกันอยู่ แต่ทางผู้จัดและทางเอเจนซี่โฆษณาน่าจะพอรู้ ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งระหว่างเขากับตามิสาน่าจะมีแฟน เพราะเขากับเธอเลิกรับงานประเภทที่ต้องติดสัญญาว่าห้ามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปิดตัวว่ามีแฟน งานประเภทนี้เลิกรับเลย เพื่อเคลียร์ตัวเองให้พร้อม ซึ่งถือว่าเป็นโชคดีที่ทั้งน้ำตาลและเขา อยู่ในสถานการณ์ที่มีแฟนเหมือนกัน เลยต่างคนต่างเห็นไปในทิศทางเดียวกัน ไม่มีใครต้องเสียประโยชน์จากเรื่องนี้ เขาคุยกับพี่นกเล็กไว้แล้วว่าอีกไม่นานเขาจะเข้าพบผู้ใหญ่ของทางช่อง เพื่อแจ้งเรื่องนี้ให้ทราบว่าเขากับตามิสาจะเปิดตัวแฟน จะได้ไม่มีปัญหาโดนตำหนิ ทำอะไรก็ต้องแจ้งผู้ใหญ่ไว้ก่อน จริงๆตวงไม่ซีเรียสนะแท็ก ไม่ต้องถึงกับเปิดตัวก็ได้นะ แค่ใช้ชีวิตธรรมดาแบบคนเป็นแฟนกันเฉยๆก็ได้ อย่าให้ถึงขั้นแถลงข่าวอะไรขนาดนั้นเลยนะ ตวงเขิน มันจะดูยิ่งใหญ่อลังการเกินไปหน่อย รู้แหละว่าคบกับซุปเปอร์สตาร์ แต่เธอมันคนธรรมดานี่ แม้จะเป็นไฮโซ แต่ก็ชอบทำตัวโลว์โปรไฟล์ ไม่ติดหรู ไม่บ้าแบรนด์ ไม่ชอบออกงานสังคม จะให้ไปนั่งแถลงข่าวว่าคบกับผัวมหาชนก็อดเขินไม่ได้ มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกตวง ตวงก็รู้ว่าคนติดตามแท็กหลายล้าน ถ้าแท็กควงตวงออกไปเดินห้างก็จะมีแต่คนถ่ายรูปมาลงสื่อ แล้วก็จะมีคำถามตามมา จะมานั่งตอบทีละสำนักข่าวทีละสื่อก็คงไม่ไหว เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือแถลงข่าว โอเค ลืมไปว่าแฟนของเธอดังมาก ไม่ใช่ดังธรรมดา แต่ระดับซุปเปอร์สตาร์มหาชน ตายแล้ว แล้วนี่เธอต้องไปเข้าคอร์สทำหน้าขัดผิว ทำเจอหมาดร้อยไหม ฉีดโบท็อกซ์อัดวิตามินให้ผิวหรือเปล่าเนี่ย เดินไปไหนมาไหนแล้วคนชี้ให้กันดูว่านั่นไง คนนั้นไงแฟนแท็กธีรนันท์ แล้วถ้าเกิดมีคนบอกว่าหนังหน้าแบบนี้เนี่ยนะ แฟนแท็กธีรนันท์เธอจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน บีเป็นอะไรไป ทำหน้าเครียดเชียว กลัวหรอ ไม่ต้องกลัวนะ ถ้ามีงานแถลงข่าว แท็กจะเป็นคนพูดเอง ตวงไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ ถ้าตวงกลัว เขาโอบกระชับเธอแล้วลูบเบาๆที่ต้นแขนเพื่อปลอบโยน ตวงมีอะไรตวงบอกกับแท็กได้นะ แท็กจะปกป้องตวงเอง เมื่อเห็นแฟนเครียดมากเขาก็กังวล คนเคยมีชีวิตธรรมดาจะต้องมาถูกจับตาจากมวลชน เป็นใครก็คงที่จะอดวิตกไม่ได้ แท็ก แนะนำคลินิกทำหน้าให้ตวงหน่อยสิ ฮะ อะไรนะ แฟนเขาบอกว่าให้แนะนำคลินิกทำหน้าให้หน่อยงั้นเหรอ ธีรนันท์เอนตัวออกห่างจากตวงพรและมองหน้าเธอ สังเกตทุกอย่างจากแววตา นี่คือพูดจริงหรือมุกตลก ตวงพรยิ่งเป็นคนที่ตลกได้ทุกสถานการณ์อยู่ด้วย พี่นกเล็กพาแท็กไปทำหน้าที่คลินิกไหน พาตวงไปทำที เอาชุดใหญ่เลยนะ ทุกวันนี้เขามีทำอะไรบ้าง ฟิลเลอร์ ร้อยไหม โบท็อกซ์ อะไรประมาณนี้ไหม ตวงจะทำให้หมดเลย อะไรวะ คุยเรื่องการแถลงข่าวเปิดตัวเป็นแฟนกันอยู่ดีๆ นี่เธอใจลอยคิดไปถึงการทำหน้า ไม่ได้สนใจเรื่องที่เขากำลังพูดหรอกหรอ ทำไมถึงสนใจอยากจะไปทำหน้าล่ะที่รัก ปกติไม่เคยเห็นเธอจะสนใจเรื่องนี้มาก่อน ยิ่งคบกันนาน ตวงพรยิ่งแต่งตัวน้อยมาก เธอจะแต่งตัวสวยเฉพาะวันที่ไปปฏิบัติภารกิจ ในฐานะแอดมินกลุ่มเมียมโน หรือวันที่เขาพาเธอไปพบเพื่อนเขา นอกนั้นเธอก็แต่งตัวปกติ อยู่ด้วยกันในห้องตวงพรแต่งหน้าน้อยมาก เขาชินกับหน้าสดของเธอแล้ว และมองว่าน่ารักดี แท็ก คิดดูนะ ถ้าจะต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวนักข่าวก็ต้องเยอะมากใช่ไหม ภาพของตวงจะต้องถูกส่งไปออกทีวีทุกช่อง หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ไหนจะนิตยสาร หรือแม้แต่ข่าวออนไลน์ สื่อโซเชียลต่างๆ ถ้าตวงไม่สวย คนก็จะว่าและอาจจะพลอยมาว่าถึงแท็กด้วย ไม่ได้การและ ตวงจะต้องไปเข้าคอร์สดูแลหน้าตา ทำผมดูแลผิว ซื้อเสื้อผ้าใหม่ โอ๊ย โทรหาเป้ยดีกว่า ตวงพรลุกเดินไปหยิบโทรศัพท์ในห้องนอน เดี๋ยวเดี๋ยวตวง ธีรนันท์ฉุดแขนคนรักไว้แล้วดึงให้นั่งลง ที่รักนี่คือกุ้มใจว่าจะไม่สวย ก็สมควรกุ้มไหมเนี่ยยิ่งคิดยิ่งกุ้ม ก็ใช่นะสิแท็ก นี่ตวงจะต้องประกาศบอกกับทุกคนว่าตวงกำลังคบกับผัวมหาชนของคนทั้งประเทศอยู่นะ ทุกคนต้องรอดูใช่ไหมว่าผู้หญิงที่คว้าหัวใจแท็กธีรนันท์มาได้จะเป็นใคร แล้วถ้าทุกคนเห็นหน้าตวงแล้วเขาผิดหวัง เขาอาจจะเอาไปนินทาได้ เพราะฉะนั้นตวงต้องสวย สวยให้คู่ควรกับการเป็นแฟนตัวจริงของแท็กธีรนันท์นะ ธีรนันท์มองหน้าของคนรัก พินิจไปทีละส่วน หน้ารูปไข่ ตาโตบ้องแบ๊ว โดยเฉพาะตาดำมันกลมและโตมาก จนเหมือนใส่บิ๊กอายเอาไว้ตลอด เวลาขนตายาวและงอน แม้จะไม่ได้ปัดมาคาร่า ผิวแก้มเนียนใสเปล่งปลั่งสุขภาพดี จมูกโด่งรับกับคิ้วโก่งได้อย่างลงตัว ปากสวยได้รูปและน่าจูบเป็นที่สุด มีตรงไหนบ้างบนใบหน้าของเธอที่ไม่ดี มองไปทั้งตัวก็ผิวขาวอมชมพู รูปร่างกำลังดี แม้จะตัวเล็กไปหน่อยเมื่อเทียบกับเขา แต่ก็น่ารักจะตายเพราะเขาชอบ ไม่มีอะไรในตัวของเธอเลยที่เขาจะไม่ชอบ ตวง ตวงสวยแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย ในสายตาของแท็ก ตวงน่ารักที่สุด ไม่ต้องกังวลนะครับ แค่เป็นตัวเองก็พอ แท็กเชื่อว่าถ้าใครที่ได้รู้จักตวงจะต้องรักตวงแน่ๆ หูย พูดจาน่ารัก เพราะเขาเป็นแบบนี้ไง เธอถึงได้รักเขามาก จริงเหรอแท็ก แท็กว่าตวงสวยพอใช่ไหม จะไม่มีใครมาว่าตวงไม่เหมาะสมกับแท็กใช่หรือเปล่า ตวงไม่อยากให้แท็กอายว่ามีแฟนทั้งทีหาสวยๆไม่ได้ แถมถ้าใครเกิดรู้ว่าตวงอายุมากกว่าแท็กอีก ตวงกลัวว่าเขาจะหาว่าตวงหน้าแก่ เอาตรงไหนมาหน้าแก่ หน้าเด็กมาก ยิ่งไม่แต่งหน้าแบบนี้ยิ่งเหมือนเด็ก เป็นเขาไหมที่ต้องกังวลว่าคนจะว่าไปหลอกเด็กให้มาคบเป็นแฟน บี สวยครับ สวยพอสำหรับแท็ก และแท็กก็รักตวงที่สุด ตวงหน้าเด็กมาก ไม่ได้หน้าแก่เลยสักนิด นี่ถึงขั้นต้องมานั่งจับเข่าปลอบกันเรื่องหน้าตาเหรอเนี่ย แทนที่จะกังวลเรื่องการแถลงข่าว จริงนะ จริงที่สุดครับ เมื่อเห็นคนรักพูดด้วยสีหน้าจริงจัง ตวงพรเลยคลายกังวล พี่นกเล็กเขาจะนัดกินข้าวกับกลุ่มแอดมินเมียมโน เพื่อบอกเรื่องของเราและอาจจะมีบอกนอกรอบกับพี่สีก่อน แล้วค่อยแจ้งพร้อมกันอีกทีกับแอดมินของทุกคน พี่นกเล็กนี่มืออาชีพเรื่องการวางแผนสุดๆ ที่รู้จักหาพวกพ้องเอาไว้เป็นกระบอกเสียง คอยช่วยพูดเวลามีข่าว เรื่องแอดมินกลุ่มเมียมโน ตวงพรไม่ค่อยกังวล เพราะหลายเดือนที่ผ่านมาเธอคุ้นเคยกับทุกคนแล้ว โดยเฉพาะพี่สมรศรี เพราะไปงานด้วยกันบ่อย หลายคนก็ยังแซวเธอเรื่องเคมีเข้ากับธีรนันท์อยู่บ่อยๆ ถ้าทุกคนรู้ว่าเธอกับเขาคบกันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็ดีนะคะ เดี๋ยวไปงานโชว์ตัวที่เดอะมูนวันเสาร์นี้ ตวงอาจจะหาโอกาสไปบอกกับพี่สีด้วยตนเองก่อน แท็กว่ายังไงคะ แท็กว่ารอบอกตอนแท็กกับพี่นกเล็กอยู่ด้วยดีกว่า ตวงพูดเองเดี๋ยวพี่สีคิดว่าพูดเล่น ก็จริง อยู่ดีๆจะให้เธอไปบอกพี่สีว่า เธอคบกับแท็กธีรนันอยู่ พี่สีคงหาว่าเธอมโนแน่ๆ คงต้องให้แท็กไปยืนยันกับพี่สีด้วยตนเอง ตวงไม่ต้องกังวลอะไรนะ แท็กไม่อยากให้ตวงเครียด อยากให้ใช้ชีวิตตามปกติ แค่ให้เตรียมใจไว้ว่าต่อไปอาจจะมีคนรู้เรื่องของเรามากขึ้น และไปไหนมาไหนอาจจะมีคนจับตามองมากขึ้น ตวงใช้ชีวิตตามปกติได้เลย แท็กจะดูแลตวงเอง ถ้าตรงไหนที่ไม่ไหวก็บอกแท็ก โอเคไหมครับ ตวงพรพยักหน้า แฟนเธอดีขนาดนี้ มีตรงไหนที่ไม่โอเคบ้าง จะว่าไปถ้าให้คิดในแง่ดี นี่เธอกำลังจะเป็นที่อิจฉาของผู้หญิงทั้งประเทศอยู่นะ ในฐานะว่าที่เมียตัวจริงของผัวมหาชน น้องตวง ทำไมวันนี้สวยกว่าทุกวัน ดูสิ ประกายตาวิบวับเหมือนคนมีความรัก สมรศรีถามตวงพรขณะที่ไปยืนรอต้อนรับผัวมโนที่ห้างเดอะมูน พร้อมกับพี่บุตรแอดมินของกลุ่มเมียมโนอีกคน หน้าที่ปฏิบัติพัดวีผัว คอยไปตามเก็บรูปหล่อๆของผัวมาฝากสมาชิกในกลุ่ม เป็นหน้าที่สำคัญของแอดมินอย่างพวกเธอ แค่เห็นผัวอยู่ดีมีสุข เป็นที่ชื่นชอบของคนมากมาย แค่นี้เมียๆทั้งหลายก็ตายตาหลับ แต่ยังไม่อยากตายตอนนี้นะ ยังอยากปฏิบัติพัดวีผัวไปนานๆ นั่นน่ะสิ นับวันน้องตวงก็ยิ่งสวยขึ้นทุกวันทุกทีที่เจอ มีอะไรดีคะ บอกพี่บุตรบ้าง ตวงพรยิ้มเจือนๆ ความลับของเธอน่ะเหรอ พี่บุตรกับพี่ศรีคงจะได้รู้วันนี้ ถ้าตวงปิดบังเรื่องบางอย่างกับพี่ศรีและพี่บุตร ถ้าพี่ๆมารู้ทีหลัง พี่ๆจะโกรธตวงไหมคะ สมรศรีกับบุษบามองหน้ากัน ตวงพรมีเรื่องอะไรที่ปิดบังพวกเธอกัน เรื่องเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ ตวงพรมองหน้าพี่ๆทั้งสองก่อนจะยกมือไหว้ เป็นเรื่องส่วนตัวของตวงเองที่ตวงไม่สามารถพูดได้ในตอนนี้ ตวงอยากจะขอโทษพี่ๆไว้ก่อน ถ้าพี่ๆไปรู้ทีหลังอย่าโกรธตวงนะคะ ก่อนหน้านี้ตวงพูดไม่ได้จริงๆ ไม่รู้ว่าเรื่องที่ตวงพรปิดบังไว้จะเป็นเรื่องอะไร แต่ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว สมรศรีกับบุษบาก็คงไม่ก้าวก่าย คนเราก็มีความลับของตัวเองกันทั้งนั้น คงจะไม่มีใครเอาทุกเรื่องของตัวเองมาเปิดเผยให้คนอื่นได้รู้ ค่ะ น้องตวง ไม่ว่าเรื่องที่น้องตวงปิดบังไว้จะเป็นเรื่องอะไร ถ้าไม่ได้ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม พี่กับพี่บุตร พร้อมจะให้กำลังใจน้องตวงนะคะ ไม่โกรธหรอกค่ะ ตวงพรทำหน้าหนักใจ การเอาผัวมโนของคนทั้งประเทศมาเป็นสมบัติส่วนตัว นี่ถือว่าเป็นเรื่องผิดศีลธรรมได้ไหมนะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่แท็ก ที่เลี้ยงอาหารเมียๆในวันนี้ พวกเราแฮปปี้มากที่ได้ทานข้าวร่วมกับพี่แท็ก ว่าแต่พี่แท็กมีอะไรพิเศษไหมคะ สมรศรีเอ่ยถามผัวมโนที่ปิดห้อง VIP ในร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดัง เลี้ยงข้าวเธอกับบุษบารวมถึงตวงพร สามสาวแอดมินจากทีมเมียมโน ปกติเคยกินข้าวร่วมกับผัวมหาชนบ้าง แต่ถึงขนาดเชิญมาเลี้ยงข้าวนอกรอบแบบนี้น่าจะมีอะไรพิเศษ แม้จะปลาบปลื้มที่ผัวพามาเลี้ยง แต่ก็อดอยากรู้ไม่ได้ ว่าผัวมโนมีเรื่องอะไรพิเศษไหม ธีรนันท์หันไปมองนกเล็กผู้จัดการส่วนตัว ก็ได้รับสัญญาณว่าให้พูดได้เลย เขาเลยเอ่ยออกมาว่า แท็กอยากจะขอบคุณพี่ศรีกับพี่บุตรครับ ที่รักและดูแลแท็กมาตลอด แท็กมีเรื่องที่อยากจะให้พี่ได้รู้ก่อนใคร ในฐานะแฟนคลับที่ใกล้ชิด และสนับสนุนแท็กมานาน สมรศรีกับบุษบาปลาบปลื้มกับสิ่งที่เขาบอก 10 ปีที่ติดตามเขาตั้งแต่ผลงานเรื่องแรก และ 5 ปีกับการก่อตั้งกลุ่มผัวฉันชื่อแท็กธีรนันท์มันมีเรื่องราวและความประทับใจในตัวผู้ชายคนนี้อยู่เยอะมาก นึกไปถึงตอนเปิดกลุ่มวันแรก มีสมาชิกแค่10กว่าคน 5 ปีผ่านไปมีสมาชิก600,000กว่าคน มันเกินคาดทั้งปลาบปลื้มและดีใจ ที่มีคนชื่นชมและรักใคร่ในสิ่งเดียวกันอยู่มากขนาดนี้ กลุ่มนี้เกิดขึ้นได้เริ่มจากความสนิทสนมกันของคนกลุ่มเล็กๆ ที่มักจะไปนั่งเฝ้าธีรนันท์ตามงานต่างๆ ที่เขาไปออก เจอกันแบบนั้นอยู่หลายปีจนคุ้นเคยกัน คอยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกัน มีงานที่ไหนก็ชวนกันไป พอ Facebook เริ่มมีฟังก์ชันกลุ่มลับ ก็เลยสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อรวมตัวกัน ตอนนี้ขยายไปมากแล้ว การได้เฝ้ามองใครสักคนที่รัก ได้เห็นเขามีชีวิตที่ดี มีความสุข นับเป็นความสุขของพวกเธอ พวกเมียทั้งหลายมีความสุขที่เห็นพี่แท็กมีความสุขค่ะ ตอนนี้ก็รออยู่อย่างเดียวว่าเมื่อไหร่จะมีคนมาทำหน้าที่ดูแลพี่แท็กจริงๆสักที พวกเราอยากเห็นพี่แท็กเติบโต มีครอบครัว มีลูก และมีชีวิตที่สมบูรณ์ บุษบาเอ่ยออกมา พอได้พูดก็น้ำตาซึม คนที่ไม่เข้าใจอาจจะคิดว่าพวกเธอบ้า ที่คลั่งไคล้ศิลปินขนาดนี้ แต่ในฐานะคนคนหนึ่งเธออยากจะบอกเหลือเกิน ว่าการที่เราได้รักและได้เฝ้ามองความสำเร็จของคนคนหนึ่ง คนที่คอยสร้างความสุขให้กับพวกเธอเสมอ แถมคนคนนั้นยังเป็นคนดีและน่ารักขนาดนี้ มันมีความสุขแบบอธิบายไม่ได้